สรุปราคาผักวันนี้วันที่21พฤษภาคม2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ24บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ24บาทกลัมปลีแตงผลกิโลกร,รัมละ15บาทกลัมปลีม่วงกิโลกร,รัมละ30บาทกลัมดอกกิโลกร,รัมละ20บาท กระลำปลีเขียวกิโลกรัมละ7บาทกระลำปลีหัวใจกิโลกรัมละ25บาทคณะต้นกิโลกรัมละ14บาทคณะยอดกิโลกรัมละ16บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ1 1 0บาทผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ14บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ10บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ60บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ45บาทผักกาดส้อยกิโลกรัมละ40บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ26บาท seguinte, ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ20บาท ooked, ผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ60บาท cycle, ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ70บาทาต้นหอมกิโลกรัมละ55บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ80บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ90บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ30บาท รากผักชีกิโลกรัมละ100บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ60บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ40บาทใบโหระพากิโลกรัมละ60บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ60บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ50บาทดอกหอมกิโลกรัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ50บาทใบชาพลูกิโลกรัมละ40บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ50บาทข่าแก่กิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ30บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ70บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ170บาทพริกกระเลียงกิโลกรัมละ80บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ35บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ50บาทพริกซุปฮอตเขียวกิโลกรัมละ45บาทพริกซุปฮอตแดงกิโลกรัมละ60บาทพริกชีฟ้าเขียวกิโลกรัมละ60บาทพริกชีฟ้าแดงกิโลกรัมละ24บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ45บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ28บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ70บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ180บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ50บาท ถั no 60, oh ่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ40บาทถั่วฟูกิโลกรัมละ133บาทถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ60บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ20บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ24บาทบวบงูกิโลกรัมละ44บาทบวบหอมกิโลกรัมละ30บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ32บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ20บาทชะอมกกรัมละ15บาทดอกแครกกิโลกรัมละ30บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ14บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ10บาทฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ120บาทมระคีนกิโลกรัมละ20บาทมราจีนกิโลกรัมละ36บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ50าบาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ30บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ36บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ36บาทมะเขือลายกิโลกรัมละ40บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ30บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ40บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ26บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ50บาทมะือเทศสีดากิโลกรัมละ10บาทมะือเทศเนื้อกิโลกรัมละ70บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ20บาทมะือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ12บาทมะละกอดีบกิโลกรัมละ7บาทมะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ30บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ25บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ26บาทแตงร้านกิโลกรัมละ24บาทฟักทองทองอัมพัยกิโลกรัมละ24บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ18บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ24บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ24บาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ30บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ15บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ60บาทผักกรตรมันใหญ่มันละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ100บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ100บาทยอดผักปลังกิโลกรัมละ10บาทสายบัวล่อกิโลกรัมละ16บาทหน่อมไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ100บาทหัวชัชเท้ากิโลกรัมละ20บาทหอมแดงแมจัดจุกกิโลกรัมละ45บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ90บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ22บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ70บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ65บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ1 0 0บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาทมะนาวเบอร์เล็กลูกละ1.6บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ3.6บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ5.6บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ160บาทเห็ดคอนขาวกิโลกรัมละ130บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ40บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ20บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ14บาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละ30บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12บถึงบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16บถึงบาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60สบถึงบาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กวีละ10บาทกล้วยน้ำว้าขาวนอนเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่วีละ40บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก300บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง400บาทต่อเข่งเข่งละเจวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่600บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ15บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ30บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ50บาทต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาผักบุ้งจีนย้อนหลังไป1ปีนะครับข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับปี2567นะครับปีที่แล้วราคาสูงสุด อยู่ที่26บาท ientes, ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมเดือนกรกฎาคมนะครับส5 6 7สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนสิงหา2567าสูงสุดอยู่ที่26บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนกันยายนนะครับ2 5งพนสนะครับสูงสุดอยู่ที่21บบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ถัดมาเดือนตุลาคมนะครับ2,567สูงสุดอยู่ที่36บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนราคาสูงสุดอยู่ที่36เอ30บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนธันวาคม2,567สูงสุดอยู่ที่30บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นปี2,568นะครับโดย เดือนมกราคมนะครับปีใหม่เลยนะครับสูงสุดอยู่ที่33บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์สูงสุดอยู่ที่24บาทต่อกิโลกรัมถัดมาเดือนมีนาคม2568นนะครับสูงสุดอยู่ที่32บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนถัดมานะครับเดือนเมษายนนะครับสูงสุดอยู่ที่นะครับ 3 3 23บาทนะครับ23บาทต่อกิโลกรัมนะครับนี่ก็เป็นสถิตินะครับของราคาผักบุ้งจีนย้อนหลังไป1ปีนะครับข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับผมนะครับก็ทุกท่านก็สามารถนำไปเป็นข้อมูลนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะปลูกผักบุ้งจีนนะครับช่วงไหนให้ออกอสู่ตลาด เพื่อให้ได้ราคาดีนะครับก็นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาทองของต้นหอมนะครับย้อนหลังไป1ปีนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับเริ่มที่เดือนพฤษภาคมนะครับ2567ราคาต้นหอมนะครับสูงสุดอยู่ที่146บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนมิถุนายนนะครับ2567ราคาสูงสุดอยู่ที่133บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดไปเดือนกร,รกฎาคมนะครับ2567ราคาสูงสุดอยู่ที่93บาทต่อกิโลกรัมถัดไปเดือนสิงหาคม2567นะครับสูงสุดอยู่ที่122บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนกันยายน2567 150รบาทต่อกิโลกรัมนะครับเดือนตุลาคมนะครับ2567อบ่าบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายน2567สูงสุดอยู่ที่147บาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อไปนะครับเป็นเดือนมก,กราคม2568นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่75บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์2568ราคาสูงสุดอยู่ที่42บาทต่อกิโลกรัมนะครับเดือนมีนาคมนะครับสูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนมีสายนะครับหรือเดือนที่ผ่านผ่านมานี่นะครับเดือนเมษายนอยู่ที่200อ 62บาทนะครับ62บาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นก็คือราคาย้อนหลังนะครับของต้นหอมนะครับไป1ปีนะครับก็บางเดือนก็สูงนะครับาาบางเดือนมีเดือนเดือนที่ราคาสูงสุดก็คือเดือนกันยายนนะครับ150บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงที่อากาศน่าจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับเป็นต้นฤดูหนาวนะครับอา,อาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทําให้ราคาในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับปัจจัยต่างๆล้วนมีผลน,นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจกนะครับแล้วก็ฤดูกาลต่างๆนะครับอากาศล้วนมีผลทั้งหมดนะครับ คุณภาพของผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาดแล้วก็ขนาดของผนผลิตปริมาณของผลผลิตนะครับมีผลหมดนะครับนะครับก็ทุกท่านก็สามารถที่จะนำสถิติราคาในแต่ละเดือนนะครับไปใช้ประกอบในการตัดสินใจว่าอาจจะปลูกหรือไม่ปลูกดีนะครับหรือจะปลูกช่วงไหนดีนะครับให้ผลผลิตออกมา,อาได้ราคานะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ